สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนที่รักทุกคนนะคะแบบที่8การวิเคราะห์แบบจำลองเวกเตอร์หรือเวกเตอร์โมเดลเริ่มแรกนะคะเรียกข้อมูลเข้ามาค่ะซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ป่าศักด เราจะนำเข้าทั้ง4ข้อมูลนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เลือกเครื่องมือมิร์ค่ะ พุททั้ง4ชั้นข้อมูลเข้ามานะคะหลังจากนั้นให้ทำการตั้งชื่อค่ะ ออก,กดโอเคได้เลยค่ะเ <st immt> มื่อทำการ merge เสร็จ <st bing> แล้วนะคะเราก็ทำการ remove ข้อม <sm all> ูลออกค่ะเหลือไว้แต่ข้อมูล admin นะคะจากนั้นทำการเปิดไฟล์ตารางข้อมูลที่จะทำการเชื่อมตารางค่ะซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ปาสสักโค้ดนะคะนำเข้าข้อมูลทั้ง3ข้อมูลเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เข้าไปตวรวจสอบนะคะว่ามีข้อบูลอะไรบ้างโดยคลิกขวา open ค่ะต่อมานะคะให้เปิดตาราง lu prv ขึ้นมาค่ะโดยการคลิกขวานะคะแล้วกด open จากการวิเคราะห์แล้วนะคะมิ มีความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อหนึ่งค่ะจึงต้องใช้การรวมแบบ j o i ค่ะโดยทำการคลิกที่ตาราง admin นะคะจากนั้นให้เลือกที่ table option ค่ะเลือกคำสั่ง join and relate นะคะแล้วกด join ค่ะในช่องแรกนะคะให้เลือก f i l l d prv id ค่ะช่องที่2นะคะให้เลือก lu prv ค่ะ ช่องที่3ให้เลือก prvldid ค่ะจากนั้นกดโอเคค่ะในตารางนะคะก็จะปรากฏชื่อจังหวัดนะคะเมื่อเราทำการจอยเสร็จแล้วนะคะให้เราทำการปิดตาราง plv ค่ะแล้วทำการเปิดตารางอ r ขึ้นมาค่ะโดยการคลิกขวา โอเค่ะจากการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนะคะมีความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อหนึ่งค่ะซึ่งต้องใช้ทําการรวมแบบ j o ยนะคะให้คลิกที่ตารางแอดมินค่ะจากนั้นให้เรียกที่ table option คลิก join and relate เลือก j o ยค่ะช่องแรกนะคะให้เลือก arm um id ค่ะ ช่องที่2นะคะให้เลือก LU a m ค่ะช่องที่3มนะคะให้เลือก a m ID ค่ะจากนั้นให้กดโอเคค่ะในตารางนะคะก็จะปรากฏชื่อของอำเภอนะคะเมื่อเราทำการจอยเสร็จแล้วนะคะให้ทำการปิดตาราง lu m ไปได้เลยค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาทำการเปิดตารางตามขึ้นมานะคะโดยการคลิกขวาแล้วกด open ค่ะจากการวิเคราะห์นะคะมีความสัมพันธ์แบบ1ต่อ1เราจึงต้องทำการรวมแบบ j o i ค่ะโดยการคลิกขวาที่ตาราง admin นะคะจากนั้นเลือก table เลือกคำสั่ง j o i and relate เลือก j o i ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เลือก ADMID ค่ะจากนั้นให้กด OK ได้เลยค่ะในข้อมูลนะคะของตาราง Admin จะปรากฏชื่อของตำบลเพิ่มเข้ามาค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราทำการปิดตารางได้เลยคะ่ะนี่นะคะก็จะคือผลลัพธ์ที่เราได้ทำการรวมนะคะจากนั้นปิดตารางไปได้เลยคะ่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการบัฟเฟอร์ชั้นข้อมูลของเขื่อนปาสักนะคะให้ทำการเปิดข้อมูลเดมขึ้นมาค่ะจากนั้นนะคะให้เราทำการเปลี่ยนสีตามที่ต้องการได้เลยค่ะเมื่อเราทำการเปลี่ยนสีเสร็จแล้วนะคะให้เราเลือกคำสั่ง geo p r o c e s s i n g ค่ะจากนั้นนะคะให้เลือกคำสั่ง b u f f e r ค่ะ ในช่องของ input นะคะให้เราทำการนำเข้าข้อมูลเดมค่ะในช่องของ output นะคะให้เราทำการตั้งชื่อค่ะในช่องนี้นะคะให้เราใส่ตัวเลข500ค่ะจากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเราบัฟเฟอร์เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ดังนี้ค่ะก็จะแตกต่างกันอย่างนี้นะคะต่อมานะคะให้เราทำการดิฟชั้นข้อมูลขอบเขตการปกครองของแอดมินกับเขื่อนที่เราทำการบัฟเฟอร์ไปแล้วนะคะให้เราไปที่คำสั่งของ Geo Processing ค่ะเลือกคำสั่งคลิปนะคะ ในช่องของ input นะคะให้เราเลือก admin ค่ะในช่องของคลิปนะคะให้เราเลือกคำสั่ง dem buffer ค่ะในช่องของ output นะคะให้เราทำการตั้งชื่อค่ะโดยเราจะตั้งชื่อว่า admin 500นะคะกด save จากนั้นกด ok ได้เลยค่ะ ก็จะได้ข้อมูลของขอบเขตการปลุกครองของแอดมินกับขอบเขตที่เราได้ทําการบัฟเฟอร์ไปแล้วนะคะต่อมาให้เราทําการเหมิบชั้นข้อมูล Land ยู e นะคะโดยการเปิดชั้นข้อมูล Land ยู e ขึ้นมาค่ะซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ปาสาค่ะนำเข้าทั้ง4ชั้นข้อมูลเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ใช้คำสั่ง merge ค่ะโดยการกดที่ geoprocessing เลือก merge ค่ะนำเข้าทั้ง4ชั้นข้อมูลเข้ามาเลยนะคะจากนั้นนะคะให้เราตั้งชื่อ land use ค่ะ s a v จากนั้นกด ok ได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการเมือ e เสร็จแล้วนะคะให้เรา Remove ไฟล์ทั้งสี่อีกชั้นข้อมูลที่เรานำเข้าเมื่ตะกี้นี้ออกค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาทำการรวมตารางนะคะให้เรานำเข้าข้อมูล LU Code เข้ามาค่ะซึ่งเราจะทำการรวมตารางเข้ากับ Land Use นะคะ จากนั้นให้เปิดตารางขึ้นมาค่ะโดยการคลิกขวา open นะคะจากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์แล้วนะคะมีความสัมพันธ์กันแบบกลุ่มต่อหนึ่งเราจึงต้องใช้การรวมแบบจอยค่ะ คลิกที่ตารางแลนยูนนะคะเลียก t a b l e o ออปชันเลือกคำสั่งจอ r e l a ล e เลือกจอยค่ะในช่องแรกนะคะให้เลือก LU code ค่ะช่องที่2นะคะให้เลือก LU code เหมือนกัน,นะคะ่ะช่องที่3ามก็เช่นกันค่ะจากนั้นกดโอเค สังเกตนะคะในตาราง LU Code จะปรากฏชั้นข้อมูลของพืชผลเพิ่มเข้ามานะคะจากนั้นให้เราทำการปิดตารางข้อมูลไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราทำการคลิปชั้นข้อมูลกับดำบัฟเฟอรนะคะให้เลือกคำสั่ง Geo Processing ค่ะจากนั้นเลือกคลิปค่ะ ในช่องของ Input นะคะให้เราใส่ land use ค่ะในช่องของ c ลิปนะคะให้เราใส่ d u m b u f f e ค่ะส่วนในช่องของ out นะคะให้เราตั้งชื่อค่ะโดยเราจะตั้งชื่อว่า l u b w นะคะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะผลของการคลิปชั้นข้อมูล Land ยู e กับดัมเบลเฟอร์นะคะก็จะได้เป็นดังนี้ค่ะต่อมานะคะเราก็จะทำการยูเนียนข้อมูลค่ะโดยการเลือกที่คำสั่ง g e o c o s e s i n g จากนั้นเลือก Union ค่ะ ในช่องของ input นะคะให้เรานำเข้าเชั้นข้อมูล lu b 5 0 500ค่ะและ admin 500ค่ะในช่องของ output นะคะให้เราตั้งชื่อค่ะตั้งชื่อว่า f i n a l นะคะ จากนั้นให้เรากดโอเคเลยค่ะเมื่อเราทำการยูเนี่ยนเสร็จแล้วนะคะให้เราทำการคลิกขวาค่ะจากนั้นนะคะให้เลือก Open Attribute Table ค่ะเราจะทำการ Add Field นะคะโดยการเลือกคำสั่ง Add Field ค่ะ ในช่องของ name นะคะให้เราตั้งชื่อว่า area ค่ะในช่องของ type นะคะให้เราเลือกว่า float ค่ะเปลี่ยนเลขให้เป็น20นะคะส่วน scale เป็น2ค่ะจากนั้นกด ok ค่ะใน field ของ area นะคะ ให้เราทำการคลิกขวาค่ะจากนั้นเลือก fill calculate geometry ค่ะจากนั้นกดโอเคค่ะก็จะได้การคำนวณพื้นที่นะคะหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาแสดงผลและตารางนะคะให้เราเปิด Excel ขึ้นมาค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราเลือก Area ที่เราบันทึกไว้ค่ะโดยที่เราจะ Open ไปไฟลที่เราได้บันทึกไว้นะคะ ไฟล์นามสกุลที่เรามาันเทกไว้นะคะจะเป็นดาต้าเบสค่ะให้เราทําการหาไฟล์ข้อมูลนะคะเปิดค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรากดแทรกค่ะเลือก private table นะคะกดตกลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือกฟิล LUPRV1 นะคะลากมาในช่องของโลค่ะเลือก LUMAMP1 คะ่ะเลือก LU ตำค่ะ หลังจากนั้นให้เราเลือก L U code ในช่องของ value นะคะให้เราเลือก area ค่ะก็จะได้พื้นที่ในแต่ละอำเภอนะคะของจังหวัดลบบุรีและสาบุรีค่ะซึ่งจะปรากฏว่าทั้งสองจังหวัดนี้มีผลผลิตอะไรบ้าง และพื้นที่เท่าไหร่บ้างนะคะกลุ่มของข้าพเจ้าก็ขอจบการน,นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ